สวัสดีครับ วันนี้ร้านส.เจริญยนต์ มีอีแตน4ล้อ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็นอีแตน4ล้อเดิมๆตามสภาพนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ พร้อมเครื่อง ET 110 เครื่องสวยครับแน่น นิ่ม เดินเบารอบเดินเบา ยังสบายอยู่ครับ นิ่มพวงมาลัยแน่นครับ คันนี้จะเป็น แหนบเต้าอัจระบี เหล็กคัสซีเป็นหน้า 5 นะครับเหล็กคัสซีตัวนี้เป็นหน้า 5 เบรกน้ำมัน เกียร์เป็นเกียร์ 5 เกียร์ BU ใหญ่นะครับ กระบะไม้ยังสวยครับคันนี้แข็งแรงมาก บรรทุกกันยาวๆเลยครับคันนี้ ครับ พร้อมใช้งานครับรถดีพร้อมทะเบียน ภาษีพรบปี 64 เลยนะครับคันนี้ ทะเบียนไม่ขาด เต็มทะเบียนเต็มๆนะครับ 5 เกียร์ เบรกคลัตช์เกียร์ดีเครื่องดี นะครับพร้อมเล่มทะเบียน คันนี้ขายอยู่ที่ราคา 79,000 นะครับ 79,000 พร้อมแบกกันเลยทีเดียวท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 085-659-6501 จ่าบอยยินดีบริการครับ